น้องใส่ไม่ได้
ไอ้ ตัว
น้องดูหน่อยสิน้องใส่ได้ไหม
จะไม่ได้
ใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่มีชอบกิน
นี่ไงเอาล้อนี่ เอาล้อใส่ล้อสิลูก
ไม่ได้ เหรอ
ใช่นั่นแหละ อีกข้างหนึ่งด้วยสิลูก นี่ อีกข้างหนึ่งนี่ ดู
ลูกมาแล้ว
หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวไม่เอาล้อให้ ไม่เอาล้อจากตรงนี้ให้
จน นั้น
มันมีล้อแล้ว
ไม่มีเหรอ
อ๋อไม่มีล้อเหรอ ไหนอันไหนไม่มีล้อบ้างเอามาให้แม่ดูซิอันไหนไม่มีล้อบ้าง
ต
ทำอะไร
ตัดจริงเพลง ได้
เขาทำอะไรครับ เขาทำอะไร
ตัดจริงตัดจริง
รถอะไรนะ
ได้ยัง
รถอะไรลูก ข้าวครับผม
มา
เป็นอะไรลูก
ดูตาดูตา ตา ดูตา
ครับ
ดูตา
ครับ
ครับ
ไหนรถเอารถมาให้แม่ดูสิลากรถมาให้แม่ดูหน่อย ลากรถได้ไหม ถามรถสิ รถครับ
จะไปที่บ้าน
รถครับเป็นไงบ้าง รถตื่น เอารถหันมาทางแม่สิลูก
มาจ้ามาจ้า มาจ้า
ไหน
แม่คะ แม่ ไปที่บ้านนะ แม่แม่ครับไปที่บ้าน นะ แม่ไปที่บ้านนะ แม่ไปที่บ้าน
ก็หนูทำมันแล้วหนูไปถามมันทำไมล่ะลูกว่าเป็นไงบ้างอะ หนูอย่าทำมันสิเดี๋ยวมันพังนะ
ก็มันมีอยู่อะ
เหรอ
ตัวไหน ตัวไหน
ไปไหนล่ะ หันมาทางแม่สิลูกข้าว
ก็เป็นน้าหมอ
แล้วไปหาหมอเหรอ
ใช่
แล้วทำไมต้องไปหาหมอล่ะลูก
ก็ไม่มีหรอจีแจ๊
แล้วไม่มีล้อเหรอ
จะไม่ปีจ้าจีแจ๊